แม่ฟ้าสตูดิโอภูมิใจเสนอ
เศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำรัสชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิต แก่พสกนิกรชาวไทยมาโดยตลอด ทรงเน้นย้ำแนวทางการแก้ปัญหาเพื่อให้รอดพ้นและสามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคง ยั่งยืน ภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์และความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาชี้ถึงแนวการดำเนินอยู่ และปฏิบัติตนของประชาชนในทุกระดับตั้งแต่ระดับครอบครัว ชุมชน จนถึงระดับรัฐบาล ทั้งในการพัฒนาการบริหารประเทศให้ดำเนินไปในทางสายกลาง โดยเฉพาะการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อให้ก้าวทันต่อโลกยุคโลกาภิวัตน์ ความพอเพียงหมายถึง ความพอประมาณ ความมีเหตุผล รวมถึงความจำเป็นที่จะต้องมีระบบภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ทั้งนี้จะต้องอาศัยความรู้รอบ ความระมัดระวังอย่างยิ่งในการนำวิชาการต่างๆ มาใช้ในการวางแผน การดำเนินการทุกขั้นตอน ขณะเดียวกันจะต้องเสริมสร้างพื้นฐานจิตใจของคนในชาติในทุกระดับให้มีสำนึกในคุณธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต มีความรู้ที่เหมาะสม ดำเนินชีวิตด้วยความอดทน ความเพียร มีสติปัญญา และความรอบคอบ เพื่อให้สมดุล พร้อมต่อการรองรับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และกว้างขวาง ทั้งด้านวัตถุสังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรมจากโลกภายนอกได้ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง บ้านห้วยอื้น ศูนย์การเรียนรู้เพื่อชุมชน ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านห้วยอื้น เป็นศูนย์การเรียนรู้ที่ได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นแนวทางในการจัดการศึกษาสำหรับผู้เรียนและชาวบ้านในชุมชน จนเป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบด้านเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา โดยได้ดำเนินการส่งเสริมการจัดการศึกษาในด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน การส่งเสริมการรู้หนังสือ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน และการศึกษาตามอัธยาศัย ทั้งนี้ยังได้จัดศูนย์การเรียนรู้ด้านการเกษตรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายให้กับนักศึกษา ชาวบ้าน หรือผู้ที่สนใจได้มาเรียนรู้ ตามความต้องการและตามอัธยาศัย ผู้ที่มาเรียนรู้สามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์ เป็นการสร้างงาน สร้างรายได้ สร้างอาชีพ เป็นการลดรายจ่ายในครัวเรือน และยังเป็นการปลูกฝังให้นักศึกษาและชาวบ้านได้รู้จักดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากการดำเนินงานของศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง สสช.บ้านห้วยอื้น ในด้านการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้กับผู้เรียนและผู้รับบริการ เป็นแนวปฏิบัติแบบอย่างที่ดีในการน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน จึงได้รับการยกย่องจากหน่วยงานต้นสังกัดให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบด้านเศรษฐกิจพอเพียง และได้รับการยกย่องจากทางอำเภอแม่ฟ้าหลวง ให้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
เริ่มเลยบอก ที่ฉันนางวรเพ็ญศศิพิเสน หรือว่าป้าเพ็ญเป็น นักศึกษากศน.อำเภอแม่ฟ้าหลวงค่ะ อยู่หมู่บ้านเลยนะห้วยสั้นเก่า ก็ป้าเพ็ญก็ไม่มีอะไรมากละค่ะเพราะว่า มันมันอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงหนึ่งก็ปลูกดอกไม้ไว้เอาไว้ใส่บาตรตอนเช้าๆอะค่ะ แล้วก็สอง เวลาเราจะใส่ปุ๋ย อะไรก็ไม่ต้องใช้สารเคมี เพราะว่า เราเน้นเรื่อง สารเคมีอยู่แล้วเราไม่เอาเพราะว่าอันตราย ปลูกผักกินเองต้องใช้ใช้ปุ๋ยด้วยตัวเองทำทำปุ๋ยชีวภาพด้วยตัวเองค่ะ ที่กศน.ส่งไป ป้าเพ็ญก็ไปเรียนรู้มาแล้วก็มาต่อยอดที่บ้านนะคะเดี๋ยวไปดูที่ กองปุ๋ยหน่อยอะค่ะนี่ไงคะคือนี่ปุ๋ยชีวภาพป้าเพ็ญทำด้วยมือตัวเอง ไปขนมาไม่ว่า ฟางข้าว ไม่ว่ามูลสัตว์อะไรต่างๆก็มาผสมอย่างเงี้ยค่ะ เล็กๆน้อยๆ ปลูกผักกินเองเพราะว่าจะได้ปลอดภัย กับชีวิตตัวเองด้วยค่ะ คนในครอบครัวด้วยนะคะ แล้วก็ผักที่ปลูกไว้ก็คือตัวเนี้ยค่ะ การทำ เศรษฐกิจพอเพียงนี้บางคนก็ ฟังแล้วเหมือนจะยาก จริงๆแล้วไม่ได้ยากอะไรหรอกค่ะเพราะว่าเราปลูกกินเอง เหลือเราก็ค่อยไปขายก็ได้ค่ะไม่เป็นไร เป็นรายได้ในครอบครัวด้วยก็เป็นสิ่งที่ดีที่ที่เราขายได้นะคะ ขายไม่ได้เราก็อย่าไปคิดอะไรมากเพราะว่าเราทำกินเอง เพื่อสุขภาพนะคะ สะระแหน่ก็มี ต้นหอมก็มี มีผักกาดเล็กๆน้อยๆมีขิงมีทุกอย่างค่ะสรุปแล้ว มะละกอก็มีค่ะ หรือ ป้าเพนก็แบ่งให้ชาวบ้านด้วย เวลาชาวบ้านมีงานอะไรในหมู่บ้านเนี่ย มักเขาเขาก็จะมาขอป้าเพนก็แนะนำไปว่า ต้องปลูกอย่างนี้นะป้าเพนก็ไม่ได้อะไรมากเพราะว่าปลูกกินเองมันก็ไม่ยากอะไร ก็ง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำชาวบ้านด้วยว่าให้ให้ทำปุ๋ยอย่างนี้แหละแบบป้าเพนนี่แหละ แต่ที่นี่ก็ เขาก็จะทำตามอยู่เขาก็อย่ามา <coughs> อย่ามาดูตอนที่ป้าเพนทำพอดีเขาปลูกข้าวโพดปลูกปลูกอะไรอยู่ก็ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ พอหลังจากนั้นก็ ปลูกปลูกพริกเขาก็เห็นอยู่ว่าเออป้าเพนปลูกยังไงได้เนี่ยเขาบอกดินไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยป้าเพนก็บอกกศนเขาส่งไปไปเรียนรู้มาคือปุ๋ยชีวภาพที่เห็นเนี่ยค่ะ ก็เลยเอามาใส่มันก็งอกงามอย่างเงี้ยค่ะ ป้าเพนก็เลยอยู่แบบ พอเพียง อยู่แบบประหยัด เงินทอง แล้วก็ ไม่ไม่สิ้นเปลืองอะไรมากค่ะอยู่ไปวันๆป้าเพนทีก็ไม่ได้ล้วงกระเป๋าเลยนะคะไม่ได้ใช้จ่ายอะไรเลยเพราะว่าอะไรเล็กๆน้อยๆเขาอยู่ในบ้านนี้หมดแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องสิ้นเปลืองมากก็ เหมือนที่ ในหลวงสอนว่า อยู่แบบพอเพียงอยู่แบบพออยู่พอกิน พอใช้ก็จริงๆอย่างที่ท่านว่าเนี่ยค่ะอย่างที่เห็นที่ป้าเพนทำทุกวันเนี่ยค่ะเพนก็ปลูกผักกูดไว้ด้วยนะคะ
เดี๋ยว
ป้าเพนเคยจดคร่าวๆว่าอย่างละนิดอย่างละหน่อยเนี่ยมันมันมีอยู่ในรั้วป้าเพนเนี่ยประมาณสี่สิบสองอย่างหรือไงเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะคะเพราะว่าไม่มีอะไรมากมีเล็กๆน้อยๆเพื่อเราไม่ต้องไปซื้อตลาดไงคะ คือเราเราต้องต้องทำกินเองเพื่อสุขภาพก็บอกแล้วว่าบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าต้องรักษาสุขภาพไว้ให้ดีๆจะได้ ไม่ต้องเจ็บป่วยไข้อะคะที่นี่ อันนี้ก็ยอดฟักทอง ป้าเพนเขาปลูกเอง ไม่ต้องปลูกหลายเถานะคะแค่เถาเดียวก็กินไม่หมดแล้วค่ะ อันนี้ ฟักเขียว ก็ยังไม่ออกลูกเดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อยคงออกค่ะ เอาไว้กินทั้งปีเวลาเวลาออกลูกมาแล้วเก็บไว้ เก็บได้เป็นปีอะค่ะ ก็เลย ปลูกไว้ เพนก็ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ทั้งหมดที่แนะนำมาเนี่ย สรุปแล้วเนี่ยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงดิฉันก็ชีวิตฉันก็ถามว่าดีไหมก็ดีดีระดับแบบที่เราไม่ต้องใช้จ่ายอะไรมากเพราะว่า เศรษฐกิจพอเพียงนี่สอนไว้แล้วว่าไม่ต้องไปซื้ออะไรที่ข้างนอกเพราะว่ามันมันไกลตลาดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องต้อง กินอะไรได้เราก็ปลูกไว้พยายามปลูกไว้ก็เลย ดีกว่าอยู่ในเมืองตั้งเยอะค่ะในเมืองนี่ต้องซื้อทุกอย่าง แม้ตะไคร้ก็ต้องซื้อแต่ป้าเพนมาอยู่ที่นี่ไม่ต้องซื้อค่ะตะไคร้ก็ไม่ซื้ออะไรก็ไม่ซื้อใบกะเพราหัวละพาอะไรก็ไม่ต้องซื้อ ตลาดนี่แทบจะไม่รู้จักเลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจพอเพียงนี่โอ้โหใช้ให้แบบ หนึ่งมีความสุขสองกับเบากระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าโอ้ดีมากๆเลยค่ะป้าเพนก็จะจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ